วันนี้เราจะมาคัวซากันนะคะ อันนี้คือ ครั้งแรกเราก็ทา น้ำมันหรือว่าครีมนวดก่อนนะคะละเลง ให้หน้ามันลื่นก่อนเนาะ เราจะเราจะคัวซาโดยไม่ใช้ครีมไม่ได้นะ เดี๋ยวหน้ามันจะเหี่ยวนะคะ อันนี้เราใช้ครีม นวดหน้า ใช้ครีมนวดหน้านะคะ ที่ปักหมุดให้เนาะ อ่า เริ่มจากข้างล่างนะคะ เราลงรูปให้ด้านบนเนาะ มันก็อันนี้เราจะไม่โชว์ช่วงนี้ ถ้าเราทำเองเนาะ เราก็มา หมุนขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เหมือนในรูปเลยนะคะ หมุนมาอย่างนี้เหมือนในรูปเลยนะคะ อย่างนี้ อ่า แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าครั้งก็พอแล้วแต่เราพอใจเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ถ้าท่านไหนที่เนื้อบางก็อาจจะสองสามครั้งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ปัดออก ออก อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูคอก่อน อ๋อ เมื่อกี้ทาคอหรือยัง คอก่อนนะคะ คอแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 เสร็จแล้วก็ถ้าเรารีดน้ำเหลืองเราต้องทำลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปนะคะ ต่อไปเนาะ ใส่แว่นกันคุณแม่ค้ามองไม่เห็นเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะทำกรอบหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ ทำกรอบหน้าเนาะ ทำห้าครั้ง หนึ่ง ขึ้นไปตรง เอาไปไว้ตรงใบหูนะคะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ข้างนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จับแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณแม่ค้ามองไม่เห็นอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำตัวที่สามก็คือ เก็บช่วงนี้ขึ้นไปนะคะ เก็บช่วงนี้ขึ้นไป เก็บช่วงนี้ขึ้นไปทั้งสองข้างเลยเนาะ โอเค งั้นตอนนี้ใส่แว่นก่อนนะคะ ถ้าท่านไหนที่มียับยับตรงนี้เยอะๆนะคะ ก็เราก็กวาดมานี้เลย แล้วกวาดขึ้นมาตรงใบหู หน้าหูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้มาตรงนี้นะคะ ร่องแก้ม ร่องแก้ม ทำเช้าเย็นยิ่งดีนะคะ ทำเช้าเย็นยิ่งดี ร่องแก้ม เข้ามาตรงนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จริงๆ ไม่ ไม่ ไม่ต้องถึงวันนะ มันจะตึงขึ้นเลย มันจะตึงขึ้นเลยนะคะ ก็ตึงขึ้นเลย สายตายาวมองไม่เห็นต้องใส่แว่นนะคะ ทีนี้เราก็มาเก็บตรงนี้นะคะ เก็บตรงเนี้ย ขอบตานะ ขอบตา แล้วก็ทำอย่างนี้ แต่อย่า อย่าเอาเข้าใกล้ตามากนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านนี้นะคะ หนึ่ง มันจะยกหางตาเราด้วย สอง สาม สี่ ห้า โอเค นี้เหลือตัวไหนบ้างนะคะ ตรงนี้ยกขอบตาตรงนี้ขึ้นไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มายกตรงจมูกตรงนี้ขึ้นไป ยกตรงจมูกตรงนี้ขึ้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาคิ้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างนี้ด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน้าผากนะคะ นี้ให้ขึ้นไปตรงตีนผมเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ท่านใดที่ตรงนี้ตกนะคะ เราก็ค่อยๆช้อนขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือตอนที่ช่วงทำตรงนี้นะคะ ใต้ตาเนี่ยเรากวาดขึ้นไปเนี่ย มันก็จะดึงขึ้นไปเลย เราใช้มือช่วยยกก็ได้นะคะ ใช้มือช่วยยกก็ได้ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำเหมือนกันเลย ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามารถทำได้เช้าเย็น หรือถ้าเราจะนวดเพิ่มเนาะ นวดเพิ่ม นวดกระตุ้นอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะช่วยให้เป็นการบริหารหน้า ถ้าท่านไหนไม่อยากจะร้อยไหมเนาะ แนะนำท่านี้เลยนะคะ ท่านี้เลย คุณแม่ค้าทำตลอดเลยได้ผลดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดชอบนะคะ กดติดตามนะคะ สนใจสินค้านะคะ ก็สามารถแตะที่ตะกร้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้คราวหน้านะคะ คุณแม่ค้าจะลงคลิปนวดหน้าให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ